สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดถึง คำว่าความทุกข์ กับความสุขนะคะ ความทุกข์ก็อยู่กับเราไม่ได้นาน ความสุขก็อยู่กับเราไม่ได้นาน และสิ่งที่พี่ต้นไม้จะพูดในวันนี้นั้นก็คือ ถ้าเราทำอะไรด้วย ความสุข เราก็จะ ทำสิ่งนั้นได้นานใช่ไหม แต่ตรงกันข้ามเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราทำอะไรด้วย ความทุกข์ใจ หรือไม่เต็มใจเนี่ย มันก็จะทำออกมาไม่ได้ดี และ ให้เราสังเกตนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรา ทำสิ่งไหนนานๆเนี่ย อยู่ได้2ชั่วโมง3ชั่วโมงแบบไม่เบื่อเนี่ย อย่างเช่นพี่ต้นไม้ร้องเพลงอย่างเงี้ย พี่ต้นไม้ไม่เบื่อ ก็คือสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่พี่ต้นไม้ชอบ ถึงแม้ว่าตัวพี่ต้นไม้เอง จะร้องเพลงออกมาไม่ได้เพราะ หรือร้องเพลงไม่ตรงคีย์ แต่มันก็เป็น character ของพี่ต้นไม้ มันเป็นความสุขของพี่ต้นไม้ เพราะ การร้องเพลงของพี่ต้นไม้ก็คือการผ่อนคลายหลังเลิกงาน เป็นการ ออกกำลังกายปอด และก็เป็นการ รีแลกซ์นะคะ แต่หลายๆคนก็ ชอบร้องเพลงนะ สังเกตดูนะคะว่าคนที่ชอบร้องเพลงเนี่ย ส่วนมากจะอารมณ์ดี ชอบร้องเพลง ชอบฟังเพลงจะอารมณ์ดีเกือบทุกคน และสิ่งที่พี่ต้นไม้จะแนะนำในวันนี้ ถ้าใคร ยังหาสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เจอ ให้เรา ทดลองทำหลายๆอย่างนะคะ ทดลองทำหลายๆอย่าง จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะ ชอบหลายสิ่งพร้อมๆกัน ตัวพี่ต้นไม้เองก็เคยชอบหลายอย่างนะคะ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากที่สุด ให้เราสังเกตดู สำหรับตัวพี่ต้นไม้เอง พี่ต้นไม้จะ ใช้ความรู้สึกเป็นสิ่งวัด เอาความรู้สึกของเราทุกๆครั้งที่เรา ทำสิ่งนี้ อย่างเช่นเรื่องของการ ทำกับข้าวก็ได้ ถ้าใครชอบทำกับข้าว ถ้าใครแบบ ทำกับข้าวแล้วอยู่ในครัวนานๆ ทำนู่นนี่นั่น แล้วมีความสุข นั่นแหละคือตัวตนของเราคือสิ่งที่เราชอบ และอีกอย่างนะคะ ความสุขสามารถ สร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะคะ เราเอา สิ่งที่เราชอบนะ มาสร้างรายได้ก็ได้นะคะ อย่างเช่น ทำกับข้าวโชว์ หรือบางคนเนี่ย กินโชว์อย่างเงี้ย ก็มีรายได้ทุกวันนี้นะ ทุกคนรู้ไหม เงินมันอยู่ในอากาศ เงินมันก็จะลอยมา โอเค พี่ต้นไม้จะอ้อมมาถึงเรื่องของ พลังงาน บนโลกใบนี้ ทุกอย่างก็คือพลังงาน วันนี้พี่ต้นไม้ก็ออกมารับพลังงานแสงแดด ถ้าเราได้ รับพลังงานจากธรรมชาติจะทำให้เรามีพลังใช่ไหม อย่างเช่นต้นไม้เนี่ย เจอแสงแดดแล้วก็จะเจริญเติบโต มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ และตัวเราเอง ก็ เป็นธรรมชาติเหมือนต้นไม้เลย ถ้าเราได้ เพิ่ม อาหารดีๆให้กับเรา อาหารดีๆก็คือ ความรู้สึกดีๆนั่นแหละ อาหารดีๆของคนเรานั่นก็คือบางทีมันอาจจะเป็น เพื่อนหรือสิ่งแวดล้อมก็ได้ ไม่จำเป็นเฉพาะเรื่องการกินนะคะ และสิ่งที่สำคัญกับตัวเรานั่นก็คือ ถ้าเราดูแลสุขภาพของเรานะคะ ถ้าเรา สุขภาพดี จิตใจเราก็จะดี อารมณ์เราก็จะดี และเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าความคิดของเราดี คิดแต่สิ่งดีๆ ชีวิตของเราก็ จะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่ต้นไม้จะให้ ดูวิวนะคะ เวียนหัวเลย สวนแอปเปิลนะคะ โอเค มีแดดแต่ว่ามันก็หนาวนะ รู้สึกวันนี้จะประมาณ 7 องศา โอเค ส่วนตัวพี่ต้นไม้เองนะ พี่ต้นไม้เป็นคนที่แบบ ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรัก พี่ต้นไม้ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะ สิ่งที่พี่ต้นไม้จะอยากแนะนำในวันนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรารู้สึก ท้อแท้แล้วก็หมดกำลังใจนะคะ เราอย่าอยู่คนเดียวนะคะ ให้เราออกมาเดินเล่นก็ได้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ความเครียด จะทำให้เราไม่สบาย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรารู้สึกเครียด หรือเราเป็นคนที่แบบไม่อยากจะคบกับใคร หรือเราอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เราก็ออกมาเดิน ดูธรรมชาติ ดูท้องฟ้าที่งดงาม ดูธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติมันเป็นอะไรที่สวยงาม มารับสายลมแสงแดด แล้วก็มาฟังเสียงนกก็ได้ ถ้าเราเบื่อกับชีวิตที่เจอแต่ผู้คนแบบ คือพี่ต้นไม้กำลังจะหมายถึงถ้าเราเครียดในการทำงาน เราก็ออกมาสวนสาธารณะอย่างนี้ก็ได้ โอเค ทุกๆครั้งที่เราท้อใจ และก็หมดกำลังใจนะคะ ขอให้เรากลับมาที่ลมหายใจของเรานะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆนะคะ แล้วจะทำให้เรามีพลัง และก็กำลังใจ พี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ